เราจะรู้ได้ยังไงว่าพื้นที่ในบ้านของเราในโถงของเรา มีความถูกต้อง มีความเป็นอัปมงคล หรือมีความเป็นมงคลมากน้อยแค่ไหนอันนี้
ในกรณีถ้าดูของบ้านเราดูจากประตูว่าประตูเนี่ยเมื่อเรายืนอยู่ที่หน้าประตูแล้วเราหันหลังให้ประตู
อืม
ข้างหน้าเป็นอะไรข้างหลังเป็นอะไร โดยการวัดด้วยเข็มทิศ
หมายถึงว่า อ่ายืนที่ยืนที่ประตู
ครับ
หันหน้าออกใช่ไหมหันหน้าออกไปหน้าบ้านใช่ไหมฮะอืมฮึอันนี้ไม่ไม่มันจะคนละจุดกับไทจีแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ คนละจุด
อืมฮึ
อันนี้คือจุดพิงประตูเลย
อืมฮึ
อ่าตัวนี้จะเป็นกำหนดความเป็นมงคลและความเป็นอัปมงคล ซึ่งตัวนี้ใช้เปรียบเทียบกับดาวของคนก็คือหมายถึงเลขประจำตัวฮวงจุ้ยหนึ่งสองสามสี่จนถึงเก้า
อืม อย่างผมคนคนเลขแปดยืนอยู่หน้าประตูผม
ครับ
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นมงคลกับตัวผมหรือว่าตามวิชาเหมือนกัน
ตามวิชาเขาเขาจะมีกำหนดมาแล้ว
ก็คือเป็นทิศที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับผมเป็น
ครับเป็นมงคล
ผมเป็นคนกลุ่มตะวันตกใช่ไหมฮะ
ฮะสองหกเจ็ดแปด
สองหกเจ็ดแปดอันนี้คือทิศที่ดีของผม
ครับ
ถ้าเป็นคนตะวันออกคือหมายเลขฮวงจุ้ยหนึ่งสามสี่เก้า
หนึ่งสามสี่เก้าครับ
ก็จะเป็นทิศของทิศตะวันออกเอ่อทิศของกลุ่มตะวันออกไป
ใช่
อืมอันนี้อันนี้คือนับแค่ประตูนะยังไม่ได้นับถึงว่าบ้าน
ก็เนี่ยฮะมันต้องสัมพันธ์ไงอย่างบอกเวลาที่เขาบอกว่าเขาสร้างบ้านฮวงจุ้ยเนี่ย เรายังไม่รู้เลยว่าคนที่จะมาเนี่ยเป็นคนตะวันตกหรือตะวันออก
เป็นใครอ๋อ อืม
คนตะวันตกต้องเข้าประตูตะวันตกถึงจะเจริญรุ่งเรืองคนตะวันออกต้องเข้าประตูตะวันออกถึงจะเจริญรุ่งเรือง